10 ประเทศที่มีแสนยานุภาพทางทหารแข็งแกร่งที่สุดในโลกมาดูกันนะคะว่ามีประเทศอะไรบ้าง เริ่มจากความเข้มแข็งอันดับที่ 10 นั่นก็คือประเทศบราซิล ในทวีปอเมริกาใต้ มีกองทัพทหารที่เข้มแข็งที่สุดในอเมริกาใต้นั่นเองนะคะ อันดับที่ 9 คือประเทศปากีสถาน ซึ่งจะเห็นได้ว่าเกิดสงครามระหว่างประเทศสงครามแย่งดินแดน กับประเทศเพื่อนบ้านอย่างอินเดียอยู่เนืองๆประเทศปากีสถานจัดว่ามีกองทัพที่เข้มแข็งประเทศหนึ่ง อันดับที่ 8 คือสหราชอาณาจักรอังกฤษนะคะจัดว่ามีงบประมาณการใช้จ่ายในกองทัพมากกว่าประเทศเพื่อนบ้านอย่างฝรั่งเศส แต่ความสามารถทางด้านการรบจัดว่าด้อยกว่าฝรั่งเศสมากนักนาวีของประเทศอังกฤษจากที่เคยเฟื่องฟูตกมาเป็นอันดับที่ 37 ของโลก อันดับที่ 7 จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากประเทศฝรั่งเศส กล่าวว่าฝรั่งเศสมีพลังกองทัพทหารที่แข็งแกร่งในยุโรป แต่ทว่าประธานาธิบดีมาครอนก็ไม่สามารถทำให้ประธานาธิบดีปูตินเกรงกลัวแต่อย่างใด อันดับที่ 6 อันดับที่ 6 คือเกาหลีใต้ มีความแข็งแกร่งทางด้านทหาร ซึ่งศัตรูหมายเลขหนึ่งของเกาหลีใต้ก็คือประเทศเพื่อนบ้านเกาหลีเหนือที่คอยขู่ด้วยอาวุธนิวเคลียร์อยู่เนืองๆนั่นเอง อันดับที่ 5 ก็คือประเทศญี่ปุ่นที่มีพลังกองทัพที่เข้มแข็งประเทศหนึ่งและศัตรูที่ต้องควรระวังในปัจจุบันก็คือประเทศเกาหลีเหนือนั่นเอง อันดับที่ 4 ก็คือประเทศอินเดียนั่นเอง ประเทศอินเดียขาดความมั่นคงทางด้านเขตติดต่อระหว่างประเทศจีนและประเทศปากีสถาน ซึ่งมีกำลังทหารเข้าสู้รบกันอยู่เนืองๆ อันดับที่ 3 อันดับที่ 3 คือประเทศจีน ประเทศจีนมีรถถังติดอาวุธ มีทหาร มีเครื่องมืออาวุธสงครามต่างๆ มากกว่าประเทศอื่นใดในโลก นอกจากนั้นจีนยังเป็นมิตรกับเกาหลีเหนืออีกด้วยเมื่อคู่กรณีของทั้งสอง คือประเทศอเมริกา อันดับที่ 2 อันดับที่ 2 จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากรัสเซีย รัสเซียมีรถถังติดอาวุธถึง 12,000 คัน ซึ่งประเทศอเมริกามีแค่ 6,000 คันเท่านั้น และมีทหารมากกว่า USA หรืออเมริกาแต่ถูกจัดอันดับให้อยู่อันดับที่ 2 เนื่องจากมีเงินงบประมาณสนับสนุนกองทัพเพียง 154 พันล้าน US ดอลลาร์ ซึ่งน้อยกว่าประเทศอเมริกามากนัก อันดับที่ 1 จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากประเทศอเมริกา มีอุปกรณ์และเครื่องมือรบในสงครามที่จัดว่าทันสมัย และมีงบประมาณที่ใช้ในกองทัพที่สูงที่สุดในโลกนั่นก็คือ 770 พันล้าน US ดอลลาร์นั่นเองซึ่งมากที่สุดในโลก